วันนี้เราจะมาทำกระเป๋าใส่ขวดแอลกอฮอล์กันค่ะ ของมันต้องมีติดตัวแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ อันนี้คือชิ้นงานที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะก็นำเศษผ้านะคะที่เหลือจากการทำชิ้นงานใหญ่ๆนะคะ มาเย็บนะคะ ขนาดที่เราจะเย็บกันวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นไซส์นะคะ กว้าง เก้า เซนนะคะ ยาว สิบเอ็ด เซนค่ะ จำนวน สี่ ชิ้นนะคะ ชิ้นนอกชิ้นในตัดมานะคะ แล้วก็ตัวของสายห้อยนะคะ ก็จะตัดอยู่ที่อันนี้ขออภัยด้วยนะคะ เย็บไปเรียบร้อยแล้ว ความกว้างนะคะอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร ส่วนความยาวก็อยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ แล้วก็นำด้านด้านหน้าของผ้าที่ถูกนะคะ มาประกบติดกันแล้วก็เย็บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับชิ้นนอกชิ้นในออกมา ส่วนสี่ชิ้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอามาประกบกัน วันนี้ต้องขออนุญาตใช้มือถือนะคะในการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เนื่องจากว่าขาตั้งชำรุดไปแล้วนี่ เราก็จะนำผ้านะคะ หน้าถูกมาประกบกับชิ้นในของเรานะคะ แล้วเราก็จะเย็บนะคะ ด้านริมผ้าทั้งหมดเลย โดยเว้นช่วงบนนี้เอาไว้นะคะสำหรับกลับผ้า พอเย็บเรียบร้อยค่ะ เราก็จะตัดช่วงนี้ออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเมื่อเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ กับนอกกับในชิ้นหน้าชิ้นหลังประกบกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำทั้งสองชิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเราอะเย็บที่ เออสำหรับปิดกระดุมปิดแป๊บเนี่ยเข้าไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน เราก็จะนำหน้าถูกมาประกบกัน โดยที่เดี๋ยวเราจะเย็บริมนี้มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้ แล้วมาเริ่มตรงนี้ เย็บมาถึงตรงด้านนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะขนาดของผ้าที่เราตัดเนี่ยเราจะเว้นตั้งแต่ต้นทางตรงนี้มาถึงปลายทางตรงนี้นะคะแปดเซนติเมตร แล้วเราก็วัดกึ่งกลางของแปดเซนติเมตรคือสี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะวัดออกมาอีกด้านละสองเซนนะคะ จะทำให้ดู นี่เห็นไหมคะ มันได้แปดเซน แล้วก็มาไว้ที่สี่เซนเสร็จแล้วเราก็จากสี่เซนนะคะ แล้วก็นับไปสอง นับไปสองแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ที่ใส่แอลกอฮอล์เจลของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ให้ดูกัน นี่นะคะ เหมือนกันเลยใช่ไหมคะมันใส่ได้เห็นไหมคะ อืมน่ารักด้วย แล้วเราก็จะติดกระดุมปิดแบบตรงนี้นะคะให้มันติด จากนั้นเนี่ยก็เอาโซ่หรือว่าที่เขามาแจกนะคะห้อยตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ